หลายหน่วยงานค่ะต้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กทารกน้อยนะคะอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นแต่ว่าตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายจากการกินนมแม่ค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จังหวัดบุรีรัมย์และฝ่ายปกครองไปที่บ้านของครอบครัวนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เข้าไปพูดคุยกับพ่อแม่ของทารกที่ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายเหตุเพราะกินนมแม่โดยแม่และพ่อเป็นผู้เสพยาเสพติดเคยสูบกัญชาและใช้บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้เจ้าหน้าที่ขอให้แม่หยุดให้นมลูกอย่างเด็ดขาดจนกว่าจะเลิกเสพยาเสพติดหรือเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าและได้รับการบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติดให้หายขาดเสียก่อนส่วนพ่อเด็กทางอำเภอจะส่งไปบำบัดรักษาและช่วยเหลือหางานให้ทำเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงลูกและครอบครัวแต่ต้องไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกช่วงนี้เจ้าหน้าที่จะจัดหานมที่เหมาะสมกับทารกมาให้และของใช้เด็กอ่อนพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ติดตามตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแม่เป็นระยะด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ